สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ก็ จะมาถ่ายให้ดูทุกคนนี่จะมารอเอาเนื้อโคขุนแดดเดียวกับหมูแดดเดียวนะครับ อันนี้เป็นหมูค่ะเพิ่งตาก เพิ่งเลยเพิ่งกำลังทำเลยค่ะ จะเหมือนเนื้อแหละครับ รสชาติ เหมือนเนื้อแหละครับ รสชาติเดียวกันกับเนื้อโคขุนแดดเดียว นี่ฮะกำลัง นี่เลย ปึ๊บ สวยๆ นี่เนื้อเรากำลังหั่นอยู่ครับ เนื้อโคขุน เนื้อโคขุน นี่ฮะหมู เริ่มพลิกแล้วแต่ต้องพลิกอีกรอบใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
นี่ อันนี้หมูแดดนะครับ ลูกค้าหมูแดดดีถามกันมาเยอะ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 มาก สั่งได้เลยนะครับ สั่งล่วงหน้าไว้เลย หมูแดดจะมีได้ ไม่ต้องรอนานเหมือนเนื้อโคขุนนะครับ เนื้อขุนนี่ต้องรอ โอเค ระหว่างรอเนื้อกับหมูแดดครับ เรามาไส้กรอกก่อนทุกคน ของตูนจะเป็นวันต่อวันนะคะ ทำเสร็จตอนเที่ยง แพ็คเสร็จตอนบ่ายส่งเลยครับ วันต่อวันส่งไปเลย ทั้งจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเนื้อแดดเดียวหรือหมูแดดเดียว หรือไส้กรอกครับ แต่ว่า หมูหมูแดดกับเนื้อแดดคือต้องออเดอร์ล่วงหน้าไว้ครับ แต่ไส้กรอกมีทุกวันนะคะ มีทุกวัน มีทุกวันถ้าเกิดสั่งตูน ก่อนเที่ยงตูนก็ได้ส่งวันนั้นได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าสั่งตูนตอนกลางคืนตูนก็ได้ไปส่งพรุ่งนี้อะไรเงี้ยตูนก็ต้องรอเขาทำวันต่อวันครับ อืม ปึ๊บ นี่ฮะ สดๆใหม่ๆไส้กรอกหมู อบแบบบ้านๆ ไม่ได้ โอ้ สีไม่ได้ติดเนื้อนะครับ แค่โปะไว้ข้างบนนะครับ นี่ อือหือ นี่ นี่อันนี้เนื้อนะครับ โอ้โหโหยเหมือนที่ตูนบอกนะครับ อบแบบอย่างเงี้ยมันจะไม่ทำให้ขึ้นราครับ หมูเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จ
โอ้ สนใจสั่งไว้เลยนะครับ ทักมาด่วนเลยครับ รอบต่อไปส่งวันพุธ รอบนี้คือไม่พอครับ แต่ตูนต้องเอาให้คนที่สั่งก่อนๆครับ คนลูกค้าที่สั่งช้าๆ ช้าช้าช้ากว่าคนก่อนเงี้ย ตูนก็จะขออนุญาตเลื่อนวัน นะฮะ แต่ว่าพี่ทักไลน์มาเลยได้เลยนะครับ ส่งวันพุธนะฮะ รอบใหม่เนี่ยครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่พอจริงๆ อืม รอบนี้ไม่พอจริงๆฮะ วันที่ตูนโพสคลิป นี่ น้องแพรวันพุธวันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวบอก ใครเห็นคลิปนี้ถ้าเกิดอยากกินก็สั่งไว้เลยนะครับ สั่งแล้วก็โอนเงินบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรเลย
วันพุธยี่สิบเจ็ด
อ่า ส่งทีวันพุธยี่สิบเจ็ด วันพุธยี่สิบเจ็ดนี่คือได้เยอะอยู่ใช่ไหมครับปะ
ก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ไงยังตอบไม่ได้เหมือนที่ตูนบอกนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้มาแบบง่ายๆครับให้คำตอบไม่ได้ขนาดรอบนี้คิดว่าจะพอก็ไม่พอเนาะ
เพราะ ใช่
เลยต้องเลื่อนบางทีแบบเหมือนที่ตูนบอกครับ ต้องแจ้งลูกค้าเลยนะครับต้องส่งล่วงหน้าบางทีอาจอาจจะเลื่อนนะคะ เพราะว่าเนื้ออาจไม่พออะไรอย่างเงี้ย อืม แบบเป็นบ้านเป็นบ้านเลย มีกระเทียมด้วยนะ เนี่ยหมักกระเทียม ติดมันด้วย เอาไปทอดอีกทีนะครับทุกคนบางคนคิดว่าแบบมันสุกไปแล้วเลยแบบว่าไปทอดอีกเพิ่มความหอมนะทุกคน ต้องทอดอีกนะครับ อืม คือหมูนะครับ หมูหมู หมูนี่สั่งมาได้เลยนะครับ หมู แต่ว่าเนื้ออาจจะต้องรอหน่อย หมูแดดนะครับ เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ช่ำๆ หมูจะเป็นรสชาติเดียวกับเนื้อโคขุนเลยครับ สูตรหมักเหมือนกัน สูตรใส่ถุงบรรยากาศอย่างดีครับถนอมอาหาร พื้เสร็จแล้ว อืม
แต่งภาพสวยๆ
เนื้อครับ อันนี้เนื้อ
ไป
อันนี้คือหมูครับ หมูแดดนะฮะ ใครที่เป็นลูกค้าเนื้อแล้วอยากลองสั่งหมูแดดไปกินลองสั่งไว้ได้นะครับ นี่นะฮะ มาแล้วเนื้อเรา อือหื
เอ็ดถุงละสองขีดถุงละ
อ อือหือ อันนี้แบบหนึ่งกิโลครับนี่หมูแดดนะฮะ เยอะมาก
แปลว่าแกะออกใช่ไหม
ครับ แกะออก อืม นี่ทำหมูครับ หมู อันนี้ถุงละสองขีดนะคะ อันนี้หมูแดด อันนี้หมูแดด อันนี้ครึ่งกิโลครับ อันนี้ครึ่งกิโล เนื้อโคขุนเรายังไม่ได้แพ็คครับ อันนี้เนื้อโคขุน ย้ำครับ สั่งล่วงหน้า
เนื้อตัวนั้นแห้ง
หมู อันนี้ อันนี้ถุงสองขีดนะครับ ทำเสร็จแล้วก็แพ็คแล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งเลยลวกสดใหม่ตลอดนะคะ
ได้ย้ำใหม่อีก
อันนี้ถุงครึ่งกิโล อันนี้คือหมูแดดเดียวนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำสั่งล่วงหน้าไว้เลย ส่งอีกทีในรอบวันพุธ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้หลังจากวันพุธไปแล้วก็ทักมาสอบถามไว้ก่อนได้ แล้วตูนจะบอกว่าจะได้วันไหนนะครับ เนาะ ทักมาแล้วก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรโอนเงินไว้เลยค่ะ ไม่มีเก็บปลายทาง นี่เนื้อโคขุนนะครับ อันนี้ถุงสองขีดนะครับ นี่ฮะ ขายเริ่มต้นสองขีด แล้วก็หนึ่งกิโลครึ่งกิโลก็ขายครับ อันนี้คือ อันนี้หมู อันนี้เนื้อ รสชาติเดียวกัน นะครับ ใครที่ว่าเป็นลูกค้าเนื้อก็ย้ำครับ ลองสั่งไปกินหมู หมูลองไปกินดูได้นะครับ นี่เราก็แพ็คถุงละสองขีดก่อน หวานนัวฮะ รสชาติ บ้านเลยค่ะ บ้านๆ เพราะตูนชอบเอาของแบบบ้านๆไปกินแบบแบบไม่ได้แบบว่าทั่วไปแบบเป็นโรงโรงงานหรืออะไร แต่ว่าเป็นโรงเป็นบ้านๆแบบชาวบ้านทำเลยครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
สี่ถุงแล้ว
อ่า สองขีดสี่ถุง
อืม จะต้องหาถุงใส่แยกก่อน
นี่จ้า เนื้อโคขุน อันนี้สองขีดค่ะ อือหือ แยกกันก่อน เดี๋ยวสีคล้ายๆกัน สิหลง <laughs> pre-order เท่านั้นนะครับ แต่ว่ารอบส่งวันพุธนี้นะฮะ วันพุธนี้ฮะ พุธที่เท่าไหร่นะ
เจ็ด
เออ <laughs> ตุนขี้ลืม แล้วก็ถุงละครึ่งกิโล แต่ว่ารอบนี้ไม่พอครับ เพราะว่าต้องขออภัยลูกค้าบางทีแบบว่า เนื้อมันกำหนดไม่ได้ว่าจะได้มาเท่าไหร่ครับถ้าเกิดอาจบางทีอาจจะ ได้ช้าอาจจะเลื่อนวันไปกันด้วยนะคะต้องขออภัย แต่ว่าได้แน่นอนครับ อาจจะได้เลื่อนวันต้องใจเย็นๆนะครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับสหกรณ์
ใช่ขึ้นอยู่สหกรณ์ <laughs> นี่ฮะ
ครึ่งกิโล
อันนี้ ครึ่งกิโลเนื้อนะครับ เรามาแบบบ้านๆแบบบ้านๆเลยครับ <laughs> คอนเซ็ปต์แบบบ้านๆเนาะอยู่บ้าน
คอนเซ็ปต์ไง
ไม่น่าพอแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดอันไหนไม่พอตูก็จะไล่ส่งให้คนที่โอนเงินก่อนครับ เพราะตัวตูเรียงไว้หมดแล้วว่าใครสั่งก่อนใครสั่งหลังอะไรเงี้ย อืม อ๋อ วันนั้นก็ไปทอดกินก็อร่อย ชอบกินข้าวเหนียวร้อนๆทุกคน อร่อย
จะได้
ถุงครึ่งโลไปแล้ว ไม่พอหนึ่งกิโลแต่ตุนโทรไปบอก คุณป้าเขาแล้วครับว่ามี ลูกค้าเป็นคุณป้า เขาบอกรอวันพุธได้ อันนี้ต้องขอแจ้งอภัยไปล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมติแบบว่า ตุนจะไล่ลำดับเอานะคะ ขออภัยจริงๆ ตุนถึงบอกว่าต้องสั่ง นี่ หมูแดดเนื้อแดดนะครับ สั่งได้เลยไส้กรอกครับ สั่งได้ทุกวันนะคะ ไส้กรอกหมู ตอนนี้ใครที่ถามหาหมูแดดเดียวมีแล้วนะครับ ตามออเดอร์นะคะ หมูแดดทำตามออเดอร์ นี่ก็ทำตามออเดอร์ครับ แต่บางทีอาจจะไม่พอออเดอร์ <laughs> โอเคครับ พร้อมแพ็คแล้วครับ อันนี้ไส้กรอกหมูนะจ๊ะ มาแล้วเราจะแพ็คใส่กล่องแล้วนะครับ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ นี่จะแพ็คแล้วแพ็คแล้ว โอเค นี่ฮะ ใส่กล่อง แพ็คครับ
นี่ค่ะ
ไปพร้อมไปส่งแล้วครับ ไปพร้อมแล้ว ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ สนใจก็อุดหนุนกันก็สั่งมาเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังฮะรสชาติบ้านๆส่งของเสร็จแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยว ร้านเจ๊เป็ด วันนี้น้องแพรวไม่ยังใส่ผักครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา ก๋วยเตี๋ยว
วันนี้ที่เราก็ต้องกินเผ็ดๆจ้า
น้องแพรวใส่เสื้อพอดีเลย ขอบคุณคุณป้า คุณป้าตูนะคะ ที่ส่งเสื้อมาให้น้องแพรวสองตัวสีขาวสีดำ
ขอบคุณนะคะ
อืม
ใส่พอดีเลย
ไม่ได้ค่ะรีวิวรีวิวอะไรเลย ค่ะจะยุ่งครับ มาถึงก็แกะเลยครับน้องแพรว สั่งส่งเสื้อมาให้น้องแพรวใส่ได้พอดีเลย น้องแพรวก็มี เอฟ ซี เนี่ย มันเวียนหัวทุกคน หาอะไรเผ็ดๆกิน
น้ำปลาไหมคะ
ครับยังไม่ได้ปรุงเลย ปรุงอะไรเผ็ดๆ อ้าวไฟมาแล้ว เร็วแท้ ตอนแรกไฟดับทุกคน ไปเอาช้อนมาให้หน่อยอีกคันครับเราจะตักกะปิ
ที่วันนี้กินผักสดค่ะ
วันนี้ไม่อยากกินผักลวกว่ะกินผักสดว่ะ ป้าตาลายว่ะตัวเอง เป็นไรวะ
ตัวเองเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าตาลายอ่ะ มันนอนน้อยทุกคนตื่นเช้าตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง
จะขายสุกี้ก็ไม่ได้นอนแล้ว
ปรับสภาพใหม่ อืม เขาบอกว่าเกิดรักใครให้ลูกชิ้น ไม่ใช่เราแต่หน้าน่ารักแท้
อืม
<laughs>
พูดเลยพูดถึงเรื่องแต่งหน้าก็ไม่ยังไม่ได้ แต่งหน้าลงคลิปเลยที่หลัง
อืม ยังไม่มีเวลาเลย มีแต่แนวครับ
มีแต่แนวทำ
อืม มีแต่แนวไปมีแต่แนวทำ อืม
อืม เขากลืนผิดแต่พอแล้ว
อืมระวังสำลัก ไปส่งของอะไรกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วหิว อืม อืม อร่อย
จะบอกว่าเขากินเผ็ดแล้ว
เหรอ
เขาลืมเขาลืมว่ามีพริก
ไม่เผ็ดหรอกพริกอ่ะ เผ็ดเล็กน้อย อ่ะตับ กินเยอะๆได้มีแรงเดี๋ยวเฟน้องแพรวให้ไปช่วยพี่ขายของครับช่วยพี่สาว ขายของ พี่สาวว่าเป็นตุ๊กตาหน้าร้าน อืมเผ็ด ขึ้นใจ เอาเลย ไม่ต้องให้เราเวียนหัว เวียนหัวทุกคน ตอนท้าย ไหวไหมคือนอนก่อนไหม ไหว ถ้านอนเล่นห้องพี่วุ้น ตัดคลิป กินเยอะๆเองอ่ะ เยอะมากเลย เยอะมาก คลิปนี้ก็สั้นๆนะทุกคนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สำนี้ครับฝากย้อนดูคลิปด้วย YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือนครับตูนจะพูดทุกคลิปแล้วก็จะเม้นไปทุกคลิป สวัสดีครับ